สวัสดีค่ะมื้อนี้มาย่างห้างอีเกียเด้พี่น้อง มาหาเบิ่งผ้าม่าน สิไปเปลี่ยนผ้าม่านใหม่ โอ้ย อันนี้ผ้าห่มผ้าห่มอันก็จั่งถูกแท้ เนี่ย โอ้ย ปลอกหมอนก็น่ารัก
ผ้าม่านพี่น้อง ไม่เอาสีดำนะเดี๋ยว Inte black, inte svart. Nej, så mörk we small room you can put bright. บีเทมมาต่อ มาห้างบีเทมมาต่อพี่น้อง ห้างนี้ เอ้าเขาย้ายที่เหรอ เนี่ย อันนี้อาจจะถูกกว่าอีเกียนะ ที่ติดห้องน้ำเก้าสิบเก้าโครนอ๋อ นี่ไง ติดในห้องน้ำ ติดยังไงดี อันนี้เก้าสิบเก้าก็พอๆกันเนาะ อันนี้ที่ใส่ทิชชู่ เอาอันนี้ไหม
Uh, this side här.
เนี่ย
No.
ที่อ๋อ ไม่ใช่ put in
Inside.
shampoo อ่า
Yeah, other side.
อ๋อ โอเค ห้างนี้มีทุกอย่าง อันนี้เครื่องครัวนะคะ อันนี้เครื่องครัวพี่น้อง โอ้ย หม้อไหเครื่องอันนี้อบ อบลาซานญ่า อันนี้กระถาดอบพี่น้อง สแตนเลส อันนี้ ฮะ ไหน inte det อันนี้เห็ดพิซซ่าไม่ใช่ เขียงคืองามจ้ะนี่ สี่ห้าร้อยกว่า ห้างกะข้าวปลาก็ชุดเดียวกันอ่าใหญ่ไหมเอ๊ะ too small อันนี้เหรอ ใหญ่ไหมเนี่ย เออ อันนี้โอเคปะ มีใบเดียวนะ <laughs> อ๋อ อันนี้ล้อรถจักรยานสำหรับหน้าหนาวเด้พี่น้อง เนี่ยเห็นบ่เขาสิมีเหล็กหมุด ปักตามล้อนี่จ้ะ เส้นเท่าไหร่เนี่ย เส้นละหกสิบเก้าบ่แม่นอยู่บ่ โอ้ยชิกะ พุ่นน่ะสามร้อยเก้าสิบเก้าพันกว่าบาท งามๆนี่นี่แหละ มันสิเป็นจั่งซี้พี่น้อง เดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนล้อแล้ว จักรยานก็มีล้อหน้าหนาวนะคะ คนเขาก็ใส่นี่เลยพี่น้อง จักรยาน ล้อหน้าร้อนก็สิคือบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้องนี่ ล้อธรรมดาจั่งซี้ ปาด ปาดราคาแหม ราคาแหม <laughs> แพงมาก ดูเสื้อกันฝนสิคะ เสื้อกันฝนเด้อพี่น้อง ข้างในกันอุ่นเชียว อันนี้เสื้อกันฝนนะคะ ตัวละห้าร้อย สามห้าสิบห้า โอ้พันสองพันบาทพี่น้อง เสื้อกันฝน ห้างนี่ก็จะมีแต่ อุปกรณ์ เกี่ยวกับ ก่อสร้างทุกอย่างเลยนะคะ มีหมดพี่น้อง หลอดฟงหลอดไฟ เนี่ย เขาสิเบิ่งง่ายเนาะก็คือก็คือคือคล้ายๆอีเกียบ้านเฮานั่นแหละ เราสิเบิ่งในคอมแล้วเราก็ไปหาว่าอยู่ล็อกใดล็อกใด อันนี้ก๊อกน้ำ แพงบ่พี่น้อง ปาดเดี๋ยวเบาถึง แพงไหม แพงมาก <laughs> แพงมาก อันนี้ สะอันนี้พันกว่า มันเป็นสแตนเลสอย่างดีเด้ แต่ว่า Made in Thailand เด้พี่น้อง เบิ่งแล้ว เคยซื้อไปอยู่ อันพอไปเบิ่งอันข้างในนะ มันบอกว่า Made in Thailand พะนะวะ อ้ออยู่ห้างนี่ล่ะ แต่ดีสแตนเลสอย่างดีเลย แต่อัน Made in Thailand ก็สิมีบริษัททั้งบ้านเฮาอันรับจ้างผลิตน่ะนะ อันนี้สวยนี่หกร้อย shower อืมนี่เด้ฟักบัวฉีดก้น หาแต่ซื้อมาจากไทยยากเลยอยู่นี่ก็มีขายพี่น้อง บอกให้คุณชายซื้ออยู่เพิ่นก็บ่ซื้ออยู่นี่เขาสระผมบ้านเฮาเขาฉีดก้น <laughs> ใส่แทนกันไดใส่แทนกันไดจ้ะ นี่ ว้ายบาดนี้ อันนี้ก็คือเครื่องเจาะพี่น้อง แนวเจาะสว่านต่างๆ อันนี้เครื่องมือช่างนะคะ อันนี้คือเครื่องมือช่าง มีทุกแบบเลยน็อตเน็ตหัวสว่านพี่น้อง หัวสว่านมีทุกไซส์เลย เครื่องมือช่าง เครื่องมือช่าง เดี๋ยวเราอันนี้เลื่อยแหนกนี่ห้างนี่ก็จะมีแต่พวกนี่แหละพี่น้องเครื่องมือช่าง ไปบาดนี้เฮาไปจ่ายตังค์แล้วก็เมือของหลายแฮะป๊าดพี่น้อง กระดาษทิชชู่แม่ม้วนบักใหญ่หนึ่งนั่น เห็นบ่กระดาษทิชชู่นั่นน่ะ เขาใส่สำหรับแบบพวกโรงงานนะใหญ่มากใช้เป็นปีนะนี่ <laughs> ใส่ตามมันโรงงานโรงแรมมีอย่างประมาณนั้นไหมจ้ะทิชชู่หรือหรือปั๊มน้ำมันน่ะนะที่เขาเจ้าไว้ให้อันคนเติมน้ำมันแล้วเช็ดมือนะไปเมื่อไปคัดสะจ่ายตังค์ไปจ่ายตังค์ได้แล้วค่ะ